อู้ครับ บักนาวต้นนี้ดกขนาดเลย ดกขนาดนะครับ เป็นบักนาวทดลองนะครับ ดกแฮง ดกแฮง บักนาวต้นนี้ ดกอีหลีพี่น้องนะครับ เป็นบักนาวที่บ่ใส่สารเคมีนะครับ ดก บ่มีหยัง พุ้นนะ มีแต่หน่วยบักนาว หน่วยน้อยหน่วยใหญ่นะครับ เฮ็ดให้มันเป็นโพนปลวกนะครับ เอาปลวกมาปล่อย ให้มันเป็นโพนขึ้นนะครับ หวังว่าสิได้กินเห็ด แต่ว่าผลตอบแทนออกมาเกินคาดครับ บักนาวก็ดกแฮง ดกตะไนครับ เบิ่งครับ บักนาว โอ้ย ที่หน่วยดกๆ ต้นนี้ครับ เป็นต้นทดลองนะครับ ก็เอาขี้เหงื่อขี้หยังมาใส่ แล้วก็เอาจาวปลวกมาใส่ได้ปีหนึ่งแล้วครับ ผลปรากฏว่ามีโพนปลวกขึ้น บักนาวก็หน่วยใสใสครับ ที่เพิ่นหน่วยบักใหญ่พุ้นนะครับ บักนาว ป๊าด แต่ต้นเดียวก็สิเต็มคุแล้ว เสร็จแล้วคือเห็นหน่วยใหญ่อยู่หั่นครับ ต้นเดียวนะครับนี่ เอ้ย สิเต็มคุแล้ว